ครับ
อ่า ไปนะ อ่ะเอา
เป็น
ไปแล้วเนาะพี่นกชาขออนุญาตถามมาร่วมงานกับช่องวันเล่นละคร
ครับ
ค่ะอันนี้เป็น
เป็นเรื่องที่สองแล้วครับ
เรื่องที่สองแล้วที่ช่องวัน
เรื่องที่สองแล้วครับ จากบางกอกกติกาแล้วก็มา หลัก
อ่า บทบาทเนี้ยมันน่าสนใจยังไงพี่นกถึงได้ตัดสินใจลองรับเล่น
เป็นดราม่าฮะเป็นดราม่า เป็นดราม่าเข้มข้นเป็น เรื่องเกี่ยวกับ 2506 ครับแล้วก็เป็นเมืองสมมุติขึ้นมาแล้วก็มีเหตุการณ์ การเมืองที่เกิดขึ้นในยุคนั้นทำให้เจ้ากำฟ้าเนี่ยพาลูกอพยพมาเมืองไทย แล้วก็เกิดมีการ เรื่องราวเข้มข้นครับเรื่องราวเข้มข้น
ค่ะ
เรื่องราวเข้มข้นตลอดเวลาคือตอนอ่านบทเนี่ย อ่านแต่ตอน1จนถึงตอน12เนี่ยรวดเดียวจบ ก็ถือว่า อ่านแล้วน่าติดตาม
ค่ะ
ร่วมงานกับน้องๆรุ่นใหม่ด้วยพี่นกค่ะ
อะไรนะครับ
เนี่ยพี่นกได้
ร่วมงานกับรุ่นใหม่น้องๆรุ่นใหม่
กับน้องๆรุ่นใหม่ด้วยเป็นยังไงคะพี่นก
จริงจริงๆแล้วคือ น้องๆรุ่นใหม่ ตอนนี้นะครับเก่งกันทุกคนเก่งกันทุกคนคือแบบ
ค่ะ
รับส่งกันได้แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่า เปิดสวิตช์เล่นดราม่าได้เลย
อ่
อ่า
เปิดสวิตช์เล่นดราม่าได้เลยก็สนุกครับก็ได้เจอกับน้องๆพวกนี้แล้วก็
า
มีความรู้สึกว่าตอบรับส่งกันได้สนุกสนาน
พอเห็นพี่นก
มา
อยากเห็นว่าเออจะมีโอกาสได้เห็นเรื่อง
ช่องวัน เป็นผู้จัดไหมคะเออเรื่อง
เรื่องเดียวกันไหมเรื่องเดียวกันไหม
เดียวกันก่อนเรื่องเดียวกันก่อนเล่นเรื่องเดียวกันยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลยค่ะ ยังไม่มีการติดต่ออะไรค่ะ
อืม
แล้วถ้ามีบทน่าสนใจเล่นด้วยกันเรื่อง
ก็ถ้ามีบทน่าสนใจก็น่าเล่นอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วในฐานะเป็นผู้จัดเหรอคะมีโอกาสไหมพี่นกทั้งสองท่านจะมาเป็นผู้จัดที่ช่องวัน
หลายคนอยากเห็นการ comeback กันเป็นผู้จัด
เดี๋ยวใช่ ค่ะ
คือตอนนี้ การทำละครหรือทำซีรีส์อะไรพวกนี้
ค่ะ
มันไม่ง่ายมันไม่
ค่ะ
อืม
ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น มันต้องเลือกเรื่องดีๆมันต้องคิดแล้วคิดอีกมันต้องหาอะไรที่ ตรงใจกับคนดูคนดูชอบอะไรคนดูอยากดูอะไรแล้วก็คนที่ดูช่องวันเนี่ยอยากดูอะไรเราต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้ก่อนเรา
ค่ะ
ถึงจะนำเสนอให้กับพี่ป้อนหรือพี่บอยหรือ ผู้บริหารได้
อืม
ณตอนนี้ยังไม่มีการเสนอไปหรือว่ายัง
มี
ยังไม่มี
รับเล่นอย่างเดียวค่ะตอนนี้
รับเล่นอย่างเดียว
แล้วตอนนี้ก็
มีโอกาสไหมคะพี่นกในการที่แบบเอ้ยลองเสนอดูไหมสัก
ก็อยากนะครับก็อยากก็แต่ขอเวลาคิดก่อนว่า เราน่าจะนำเสนอแบบไหน ให้ตรงกับ ตลาดช่องวันใช่
อย่างพี่นกหญิงเองร่วมงานกับช่องวันมานานน่าจะรู้ว่าฐาน target อะไรมีปรึกษามีพูดคุยกันไหมคะพี่
รู้รู้ทางรู้ target ว่าควรเป็นเรื่องแบบไหน
ก็ ไม่มีเวลาคิดผลิตเลยค่ะเพราะว่าพี่เขาก็ป้อนละครให้เล่นเรื่อยเดี๋ยวไม่ทีวีเดี๋ยวก็ไปละครเวทีบ้างอย่างเงี้ยพี่เขาก็หางานให้เรื่อยๆก็เลยคิดว่าเออก็ดีเหมือนกันนะเลี้ยงชีพไปก่อนละกัน <laughs> เดี๋ยวบริษัทให้พี่นกชายหาเลี้ยง <laughs>
มีคิดถึงไหมคะบรรยากาศเวลาเป็นนักแสดงแล้วแบบคิดถึงบรรยากาศเบื้องหลัง
ก็อยากทำเนาะ
ตอนนี้ก็ทำอยู่นะครับตอนนี้ก็มีทำอยู่ แต่ทำให้
ให้โมโนให้โมโน
ใช่
ก็เอาเป็นว่าในอนาคตใช่ไหมพี่นกก็ติดตามว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
ถ้ามีเรื่องราวน่าสนใจ
ค่ะ
ครับ
เราก็อยากทำ
แต่ว่าตอนนี้ลุยเบื้องหน้าอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะที่กำลังแน่นๆเลยทั้งสอง
พี่นกชายแน่นมากเลยค่ะ
พี่นกแทนมีกี่เรื่องคะ
<laughs> เล่นเยอะมากตอนนี้
อ๋อ
ที่เล่นอยู่
ที่เล่นอยู่อะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มีกี่เรื่องคะ
ตอนนี้เล่นอยู่สองเรื่องครับ
รวมถึงงาน
เป็นหนังด้วยเป็นหนังอ๋อเบื้องหลังทำเสร็จไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็กำลังจะทำอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วก็มีหนังเรื่องหนึ่ง
เบื้องหลัง แล้วของนั้นล่ะคะ
ทางนี้อะคะก็ไปทยอยไปทีละเรื่องค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้ยังทายาทอสูรกำลังถ่ายอยู่ค่ะก็เดี๋ยวใกล้จบแล้วใกล้ปิดแล้วเอ้ย
อ๋อ
ฮะเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรทายาทหมายเลขหนึ่งไม่ใช่
ทายาทอโศก
อันนี้พูดได้ค่ะ
อีกแล้ว วันก่อนก็นั่นไปทีแล้วขอโทษค่ะพูดผิด
ทายาท
ขอโทษ
ทายาทหมายเลขหนึ่ง
ทายาทหมายเลขหนึ่งค่ะก็กำลังถ่
กำลังจะมีทายาทอสูร
กำลังจะ
ายอยู่แล้วก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะแต่ว่ากำลังจะฉาย
เออ
ค่ะค่ะ
นึกว่าพี่นุกจะไป เพราะมีแบบมีการ โปรเจกต์ของทายาทอสูรด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะยังใช่ไหม
ยังไม่ใช่
นึกว่าพี่นกเซอร์ไพรส์
เอ๊ะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
นึกว่าแบบหลุดเซอร์ไพรส์ spoil
ไม่ได้หลุดค่ะ
พูดผิดใช่ไหมคะ
มันชื่อเหมือนกันขอโทษ
ทายาทหมายเลขหนึ่ง
ขอโทษค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือหลังงานวงการละครที่บอกว่าซบเซาตอนนี้คือทั้งสองเองก็
ค่ะ
โอ้โหแน่น
กลับมาคืนแล้วตอนนี้แน่นๆเลย
ก็นึกว่ามันก็คงเป็นจังหวะ
อืม
ค่ะเพราะว่าอย่างช่วงที่แบบมันเงียบไปมีทั้งโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีงานที่หลายๆคนทำค้างอยู่ซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรมันเขาก็คงต้องเคลียร์ตรงนั้นให้เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากค่ะคอนเทนต์ต่างๆก็มาหรือไม่ใช่แพลตฟอร์มอะไรต่างๆแล้วก็รูปแบบของการทำงานอ่ะมันก็เปลี่ยนไปเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
มันมีแบบว่าแนวใหม่ๆคนรุ่นใหม่ๆเรื่องใหม่ๆอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ยังดีใจที่แบบมันก็มีหลายๆเรื่องที่ถึงแม้ว่ามันจะแบบปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่ว่าเขาก็ยังนึกถึงแบบรุ่นเราที่ยังแบบสามารถจะรับผิดชอบหรือสามารถจะรับบทนั้นๆได้อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็สนุกด้วยเพราะว่า มันก็เหมือนเราได้แบบ เออเรายังมีโอกาสได้เจอรุ่นใหม่ๆทำงานใหม่ๆกับคนคนใหม่ๆบทใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งนกว่ามันสนุกมากมันน่าสนใจมากเลยค่ะ
ตอนนี้คิว7
คิดยังไง
วันนี่คือแน่นทุกวันเลยไหมคะ
ในทุกวันเลยไหมคะช่วง
ไม่ถึงขนาดนั้นเลยครับ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นก็มีวันว่างบ้างครับแต่ว่า ก็ ค่อนข้างจะ มีเวลาน้อยลงอะครับมีเวลาน้อยลง
มีเวลาว่างน้อยลงคิดยังไงคะกับคำที่ว่าถ้ามีฝีมืออยู่ในตัวอยู่แล้วยังไงก็ไม่ตกงาน
คือ
อ่า
ถ้าไม่ตายซะก่อนนะ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมีบทที่เหมาะสมเขาคงยังเลือกที่จะใช้เราอยู่อะครับ ไม่ถึงกับขนาดว่ายังไงก็ไม่ตกงานเพราะว่าถ้าเกิดว่าบทมันเหมาะสมกับตัว character ของนักแสดงเนี่ยไม่ว่าพี่นกหรือว่านักแสดงคนอื่น ถ้ามันเหมาะสมเขาคงเลือกเรา
ไม่แล้วด้วยความที่หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปอ่ะมันบทมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วอ่ะใช่ไหมคะมันก็จะมีความสีสันมีแฟนตาซีมีอะไรเยอะซึ่งแบบ เออเราก็สามารถได้เปลี่ยนด้วยจากเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยสมมุติถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ทุกเรื่องก็จะติดต่อพ่อแม่ดราม่าก็ดราม่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่แบบเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือว่าคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วเราสามารถที่จะไปสวมบทบาทนั้นได้ซึ่งอันเนี้ยมันดีมากเลยมันสนุกมากเลย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
กล้องนี้นะคะ พี่นกหญิงน้องชายกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ
อ่ะเสร็จแล้วพี่นกกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะขอบคุณค่ะ พี่นกหญิงพี่ชายค่ะกล้องนี้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายค่ะ หนึ่งสอง พี่นะคะพี่นกค่ะ เสร็จไหมคะ
กล้องนี้หน่อยนะครับ นกครับ
โอเคค่ะ ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวพี่นกเชิญด้านนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ